สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนการกำหนดเอฟเฟกต์ให้กับแผนผังองค์กรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็คลิกที่แผนผังของเราค่ะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ค่ะ แล้วก็ไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะคะ คลิกไปหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ไปที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่การกำหนดเวลาค่ะ ตรงนี้นะคะก็มาที่การเคลื่อนไหวแบบ Smart Art นะคะ คลิกหนึ่งทีค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการจัดกลุ่มนะคะของอ่าแผนผังของเรานะคะ ตอนนี้มันมีอันเดียวใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นวัตถุเดียวนะคะ ก็ติ๊กสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ อันนี้ให้เลือกเป็นทีละระดับนะคะ คลิกหนึ่งทีค่ะ แล้วก็ตกลงนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นแต่ละระดับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติถ้าอยากเล่นแบบอื่นนะคะ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะคะ ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint สองพันสิบเก้า นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการกำหนดเอฟเฟกต์ให้กับแผนผังองค์กรนะคะ ขอบคุณค่ะ